สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูสาคูไส้หมู สูตรเจเนี่ยใช้ถั่วแทนหมูนะ เมนูนี้บอกได้เลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะ สาคูนุ่มๆไส้แน่นๆอัดเต็ม บอกเลยว่าถูกใจคนในบ้านแน่นอน ใครอยากทำตามก็ไปค่ะ ไปจดสูตรกันได้เลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกโขลกสามเกลอกันค่ะนำพริกไทยเม็ดใส่ลงไป ตามด้วยรากผักชี แล้วก็โขลกให้วัตถุดิบแหลกค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมตามลงไป แล้วก็โขลกอีกครั้งให้แหลกเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อโขลกเสร็จแล้วก็นำขึ้นพักไว้ก่อนนะ ต่อไปมาผัดไส้สาคูกันค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมัน เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ แล้วผัดให้สามเกลอสุกและเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ใส่หอมแดงสับลงไป แล้วผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ใส่หัวไชโป๊สับลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วผัดให้วัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลย ผัดจนน้ำตาลปี๊บละลายตัว ไส้สาคูจะมีรสชาติเค็มหวานตัดกัน ผัดจนไส้สาคูเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มเลย จากนั้นก็ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปค่ะ แล้วผัดให้ไส้สาคูกับถั่วลิสงเนี่ยเข้ากันดีเลยนะ เมื่อผัดจนไส้สาคูเข้ากันแล้วก็ปิดไฟแล้วไปพักให้เย็นตัวค่ะ เมื่อไส้เย็นจากนั้นเราก็นำไส้สาคูที่เราได้ผัดเตรียมไว้ มาปั้นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำแล้วไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปมาทำสาคูกันเลยนำน้ำเปล่าเทลงให้ทั่วเม็ดสาคู จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดเม็ดสาคูสักหน่อยค่ะ แล้วเทน้ำออก เทน้ำเปล่าลงสาคูอีกครั้ง เอาให้ทั่วเม็ดสาคูเลย แล้วนำไปแช่ไว้สัก 20-30 นาที เมื่อเม็ดสาคูเริ่มนิ่งและพองตัว ก็นำสาคูมาแบะออก แล้วนำไส้ที่เราได้ปั้นเตรียมไว้ วางลงบนกลางสาคู แล้วนำสาคูมาประกบ เอาให้คุมไส้เลยนะ จากนั้นก็ปั้นๆให้เป็นก้อนๆค่ะ นำสาคูไปนึ่งโดยเจจะนึ่งที่ไฟกลางนะ ปิดฝานึ่งสัก 10-15 นาทีแล้วเปิดฝาออก เมื่อสาคูเปลี่ยนเป็นสีใสก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ทาน้ำมันเจียวลงบนสาคูสักหน่อยเพื่อไม่ให้ติดกัน จากนั้นก็ตักขึ้นภาชนะสำหรับเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เจ๊บอกได้เลยว่าถ้าโรยกระเทียมเจียวนี้ยิ่งหอมอร่อยเลยแหละค่ะ ทานคู่กับผักสดและพริกขี้หนูเนี่ยยิ่งลงตัวดีเลย ยังไงก็ไปลองทำตามเจ๊กันได้เลยนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ